สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขอมุกตลกจาก Chat GPT เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็น EP 3 นะครับ แบบสุ่มนะครับผม เป็นยังไงไปดูกัน มุกสั้นยิงเร็ว EP 3 เริ่มได้
ล้างจาน จานหัวเราะแล้วสกปรกเหมือนเดิม
มุกสั้นยิงเร็ว EP 3 เริ่มได้ อะไรก็ได้
สั่งกาแฟ ฟองนมทำท่าหัวใจใส่ผม
มุกสั้นยิงเร็ว EP 3 เริ่มได้ ขอบคุณครับ
เปิดประตู ประตูถามรหัสผ่าน สองอันเลยบ่
อะไร
ไปนอน หมอนบอกเต็มแล้ว
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่แล้ว รุ่นใหญ่ดิ
อ่าน
เปิดเพลงเมียร้อง เปลี่ยนเป็นชื่อผม กินไอติม ไอติมหนาวเอง ว่าซั่น
มุกสั้นยิงเร็ว
สั้นยิงเร็ว
มุกสั้นยิงเร็ว
กดรีโมททีวีบอกพักก่อน จะนอน ผ้าห่มหนีไปนอนกับหมอนเฉย